Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง เอ็น ที เอ็น k2 เนาะพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพี่ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับน้องเผื่อคลิปมันไม่แจ้งเตือนเนาะก็ช่องพี่ก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับสุ่ม ไอ ดี แบบฟรีไฟนะครับน้องหรือไม่ก็สุ่มเพชรแจกน้องๆสุ่ม ไอ ดี แจกน้องๆเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากพี่สุ่มเว็บอะไรก็อย่าลืมนะครับน้องๆคอมเมนต์บอกพี่หน่อยแล้วพี่ก็จะไปสุ่มตามนะครับน้องๆอย่างเช่นวันนี้นะครับ พี่ก็มาสุ่มเว็บเว็บหนึ่งนะครับ ก็คือชื่อเว็บนี้นะครับเออเดี๋ยวเข้าไปก่อน เข้าไปหน้าเว็บก่อน ก็คือเว็บนี้นะครับน้องๆก็พี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันชื่อเว็บอะไรนะครับน้องๆ P H เอ้ย S P S P Game Shop หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจชื่อเว็บเขาด้วยนะครับ ถ้าพี่อ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าพี่ไม่รู้นะครับ มา เออขั้นตอนแรกก็สมัครสมาชิกก่อนเนาะครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่พี่มามาสุ่มเว็บเนี้ยลิงก์กับเฟซได้ไหมอะขี้เกียจกรอกอะอ้าวหน้าดำเลยอ่าลิงก์กับ Facebook ได้นะครับน้องๆขั้นตอนต่อไปก็เติมเงินเลยแล้วกัน มาเอ่อดูมันนี่อันนี้แล้วกัน ก็สำหรับมาขั้นตอนต่อไปก็เติมเงินเนาะเข้ามาในหน้าเติมเงินแล้วนะครับน้องๆก็ถ้าใครเติมไม่เป็นนี่เลยนะเนี่ยเขามีวิธีบอกนะครับ แต่ก็พี่เติมเป็นนะครับ วางยืนยัน เอ่อเติมเงินเรียบร้อยอ่าโอเคเข้ามาหนึ่งร้อยแล้วนะครับ พี่เติมแค่หนึ่งร้อยพอเนาะไปเกมเกมออนไลน์อ่ะสุ่มของรางวัลอืมเกมไหนดีอ่ะห้าสิบไม่เกลือสิบบาทห้าสิบไม่เกลือสิบบาทห้าสิบไม่เกลือสิบบาทพี่ขอคลิปนี้พี่ขอสุ่มเป็น ไอ ดี แล้วกันนะครับน้องๆก็ ไอ ดี ก็จะมีนี่เนาะสามเกมนี้ใช่ไหมใช่ดิเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นเพชรนะครับถ้าดูตามในรูปเนาะอันนี้ก็เพชรอันนี้ก็บัตรการิน่าปน point อันนี้ห้าสิบไม่เกลือว่ะแต่อันนี้สิบบาทอันนี้ห้าสิบไม่เกลือไม่เกลือจะมี point ไม่เอาดีกว่าเอานี้ดีกว่าห้าสิบไม่เกลือเกมแรกนะครับพี่จะสุ่มมาอ้าวเฮ้ยทำไมเด้งวะเอ้าทำไมคลิกเข้าไปสุ่มไม่ได้อ่ะ อ๋อไอ้เหี้ยไม่ได้อ่าน ต้องทำการยืนยัน ไอ ดี เกม Free Fire ก่อนก่อนเข้าเล่นอ๋อโอเคโอเคโอเค ก็เดี๋ยวเราก็มาเอาเอ่อ ยู ไอ ดี แล้วก่อนเนาะมา คัดลอก แล้วก็มาวางตรงนี้ กดยืนยันเอาทางนี้พี่สุ่มได้ก็แจกน้องๆไม่ได้ดิมันเหมือนมันล็อกใส่รหัสพี่เลยอะเอ้ยไม่ใช่ล็อกใส่แบบ ไอ ดี เกมพี่เลยอะ โอ้ เฮ้อ อันนี้มันเพชรไม่ใช่เหรอวะ เหมือนได้เพชรไม่ใช่เหรอ เอ้าไม่ใช่รหัสนี่วะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเกมก่อนนะครับน้องๆ อ๋อ รหัสยวนนี้ อ๋อ อันนี้อ่ะ อืมถ้าอันไหนมีรหัสก็จะมีเกลืออยู่หนึ่งช่องนะคะน้องๆก็คือ point เนาะ เกมเมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะ เกมเมื่อกี้ก็เป็นเกลือ เกลือตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเล่นเกมนี้แล้วกันเพราะว่ามันสุ่มครั้งละสิบเองเนาะไป เฮ้ยเฮ้ย มีเสียงด้วยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้า เอ้าคุ้มเฉย ไอ้เหี้ย สิบบาทได้เพชร <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่แจกนะพี่แจกอ่ะ ไหนวะ นี่นี่นี่รหัสบัตรนะครับน้องๆเนี่ย เอาไปใส่เลยเนาะ อะไรวะรุ่นรับปืนเลเวลเจ็ดเกมสุ่ม อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับน้องพี่ก็มาเล่นครั้งแรกเนาะ สุ่มต่อเลยแล้วกันวงล้อไปไหนแล้วอะ อันอันนี้ปะวะ อืมวงล้อนี้เนี่ย มา พี่ได้บัตรแล้วหนึ่งใบนะครับน้องๆอ๋อเขาไม่ได้จ่ายพี่นะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยทำไมออกง่ายจัง พี่ก็งงเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยหมวก F ว่าได้หมวก F ว่าน้องๆอ้าวเฮียกูว่าแล้วตามระบบอือหือ เกลือเฮีย ครั้งที่สามแล้วนะพี่กดครั้งที่สามแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหลงแบบนี้ต้องใช้แน่ๆกูว่าแล้วต้องใช้จริงๆด้วย เกลือโอ้โห ไป ครั้งที่สี่ครั้งที่สี่มา จะได้อะไรปะวะ แหลงแบบนี้กูว่าแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยเหลือหกสิบ ขอเล่นเกมนี้ดิมันคาใจวะเห็นปะมันมีรูป ไอ ดี ด้วยนะคะน้องๆแต่มันก็มีเพชรกำกับบอกอ่ะมันเป็นวงล้อเพชรเปล่าวะ ชื่อวงล้ออะไรเนี่ย เกมสุ่มไม่เกลือได้อย่างใดอย่างหนึ่งเพชรหรือ ไอ ดี เอ้าเฮ้ย เมื่อกี้ก็ได้ ไอ ดีเหรอ เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันแค่ลุ้นรับเฉยๆนะเอามา เขาบอกว่าเลือกเพชรหรือไม่ก็เลือก ไอ ดี ก็ได้ใครจะเลือกเพชรนะคะพี่ก็เลือก ไอ ดี เนาะ เราต้องทักเพจไปหรอหรือว่ายังไงวะ เฮ้ยเฮ้ยปักธงออกเลยเฮ้ยอ้อไม่ใช่ว่ะ เอเค โอ้ยเล่นกูแล้วเสียใจด้วยคุณได้แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชร โอ้ เอ้า พอยไม่พอ กลับไปเกมสิบบาทเพราะว่ามีอยู่สิบบาท นางสารไป ตาสุดท้ายแล้วนะครับน้องๆมา ย้ำอีกทีนะเขาไม่ใช่สปอนเซอร์พี่นะครับน้องๆเฮ้ยเฮ้ยหมวก F หมวก F เออโอ้จบหมดกันหมดตัว เฮ้ยเกลือ ก็คือของรางวัลพี่ก็ได้แค่อย่างเดียวนะครับน้องๆก็เป็นอันนี้เนาะไหนวะ บัตรการิน่าหกสิบแปดเพชรนะครับน้องๆก็น้องๆคนไหนตาไวก็ตาดีก็นำไปใส่ได้เลยนะครับพี่ไม่ได้ห่วงอะไรเนาะแล้วพี่ก็ไม่ได้เอาไปเติมด้วยใครได้ก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยเนาะแล้วถ้าใครไปเคยถ้าใครเคยสุ่มเว็บนี้แล้วก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับน้องๆถ้าใครชอบที่พี่ทำคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับว่าพี่ไปสุ่มเว็บนี้ให้หน่อยพี่ไปสุ่มเว็บนี้ให้ผมดูหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยก็บอกพี่มาเนาะพี่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีเว็บอะไรบ้างนะครับ แต่เว็บนี้เขามีคนกดไลค์หกสิบสองคนเนาะ ก็มาสุ่มขำๆนะคะน้องๆหนึ่งร้อยบาท ก็ไปแล้วไม่มีอะไรแล้วอะหมดตัวแล้วอะจะเติมอีกหรือ มันเกลือ เกลือเลยแหละ ก็ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับน้องๆพี่ก็ขอเตือนไว้ก่อนเนาะพี่ไม่ได้ให้ไปสุ่มตามพี่เนาะแค่มาดูคลิปพี่ก็พอนะครับน้องๆไม่ต้องไปสุ่มตามพี่นะย้ำนะอย่าไปสุ่มตามพี่นะเว็บเนี้ย แค่แบบกดไลค์พี่พอแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่ไปสุ่มเว็บไหนก็คอมเมนต์บอกพี่วันนี้พี่ก็ขอไปก่อนนะครับขอบคุณครับน้องๆบ๊ายบาย ก็เดี๋ยวพึ่งนะครับน้องๆพี่ยังไปไม่ได้นะครับเมื่อกี้ที่พี่แจกบัตรไปพี่ขอโทษทีนะครับน้องๆมันเข้า ไอ ดี พี่นี่หว่าลืมว่าใส่ ยู ไอ ดี ของแบบฟรีไฟพี่ไปนะครับน้องๆโอ้โห บัตรนั้นก็ไม่ได้แจกน้องๆเลย แต่ก็แค่ใบเดียวเองนะครับน้องๆเข้ามาใน ไอ ดี พี่แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสามเพชรเนี่ย ก็คือพี่ได้มาเท่าไหร่วะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรปะเฮ้ย ได้มากี่ใบวะ อ๋อได้มาสองใบได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ใบหนึ่งแล้วก็หกสิบแปดใบหนึ่งก็คือค่า ไอ ดี พี่มาหมดเลยนะครับน้องๆก็ขอโทษทีด้วยนะครับคลิปนี้ที่พี่ไม่ได้แจกเนาะเอาไว้คลิปหน้าเกมไหนที่มันไม่ต้องใส่ ยู ไอ ดี น้องๆเม้นมาบอกพี่ด้วยนะครับก็ พี่อยากแจกจริงๆเนาะเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้อยากได้นะครับเพชรอะ ไปจริงๆแล้วครั้งนี้ไปจริงๆแล้วนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย